ขั้วแล้วกระจกกระจกไม่สมัไอ้กระจกจะวายขวายังมาจะมายังมาเียไอ้ไม่ได้หน้เลยี่ขวายึงจอมีอะไรแบที่กระจกขวายไม่โดต่าเลยจะบอกให้ขวายกะจอม oh

กระจอกขยะไอ้เจ้าต้องรอดกลับมาด้วยนะก็กลับมาด้วยมาตัวเองกลับมากรจอขยะขกระจอาม่ได้จะปาคไอนกออกอกออกออออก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 อกออกออออกออกออกอกอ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 อกกออกอกอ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 กออกออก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 ออกออกออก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 ออกอ